วันนี้ช่อง Drive X จะพาทุกคนมารู้จักกับรถขุดไฮดรอลิกรุ่นที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากในปี 2026 นั่นคือ XCMG XE230C รถขุดขนาดกลางที่ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับงานก่อสร้างหนัก งานเหมืองงานถนนและงานโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ ด้วยชื่อเสียงของ XCMG ที่เป็นแบรนด์ระดับโลกจากประเทศจีน รุ่นนี้จึงถูกพัฒนาให้มีทั้งพลัง ความทนทานและเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์การทำงานยุคใหม่อย่างแท้จริง เมื่อมองจากภายนอกสิ่งแรกที่สัมผัสได้คือดีไซน์ที่แข็งแกร่ง บึกบึนและดูเป็นมืออาชีพตัวถังสีเหลืองอันเป็นเอกลักษณ์ของ XCMG ให้ความรู้สึกมั่นใจตั้งแต่แรกเห็น โครงสร้างตัวรถถูกเสริมความแข็งแรงในจุดรับแรงสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นบูมอาร์มหรือช่วงล่างทำให้รถสามารถทำงานหนักต่อเนื่องได้ยาวนานโดยไม่สูญเสียประสิทธิภาพ ในงานก่อสร้างจริงรถขุดที่มีโครงสร้างแข็งแรงหมายถึงต้นทุนการซ่อมบำรุงที่ลดลงและเวลาทำงานที่เพิ่มขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้ประกอบการให้ความสำคัญอย่างมาก หัวใจหลักของ XCMG XE230C คือเครื่องยนต์ดีเซลประสิทธิภาพสูงที่ถูกปรับจูนมาอย่างดี ให้แรงม้าสูงและแรงบิดที่เหมาะสมกับงานขุดทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นการขุดดินแข็งการตักหินหรือการทำงานในพื้นที่ที่มีสภาพแวดล้อมโหด เครื่องยนต์สามารถตอบสนองได้อย่างมั่นใจ จุดเด่นคือการประหยัดน้ำมันที่ดีขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า ทำให้ค่าใช้จ่ายต่อชั่วโมงลดลง ซึ่งเหมาะมากกับการใช้งานระยะยาวในโครงการขนาดใหญ่ ระบบไฮดรอลิกของรุ่นนี้ถือเป็นอีกหนึ่งจุดขายสำคัญ การออกแบบวงจรไฮดรอลิกที่แม่นยำ ทำให้การควบคุมบูมและอาร์มเป็นไปอย่างนุ่มนวลและรวดเร็ว ผู้ควบคุมสามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่องโดยไม่รู้สึกสะดุด การตอบสนองของคันโยกมีความแม่นยำสูง ช่วยเพิ่มความเร็วในการทำงานและลดความเหนื่อยล้าของผู้ขับ โดยเฉพาะในงานที่ต้องการความละเอียด เช่นการขุดร่องวางท่อหรือการทำงานใกล้โครงสร้างสำคัญ ห้องโดยสารของ XCMG XE230C ถูกออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายและความปลอดภัยของผู้ควบคุมอย่างแท้จริง เบาะนั่งสามารถปรับได้หลายทิศทาง รองรับสรีระของผู้ขับในระยะยาว ภายในห้องโดยสารมีพื้นที่กว้าง โปร่งและมองเห็นพื้นที่ทำงานได้ชัดเจน กระจกบานใหญ่ช่วยลดจุดอับสายตา ทำให้การทำงานปลอดภัยมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบปรับอากาศที่ทรงพลัง เหมาะกับสภาพอากาศร้อนของประเทศไทย ทำให้ผู้ขับสามารถทำงานได้อย่างสบายตลอดทั้งวัน แผงควบคุมและหน้าจอแสดงผลถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบ ใช้งานง่ายผู้ขับสามารถตรวจสอบข้อมูลสำคัญของรถได้แบบเรียลไทม์ ไม่ว่าจะเป็นรอบเครื่องยนต์อุณหภูมิระบบไฮดรอลิกหรือการแจ้งเตือนการบำรุงรักษา เทคโนโลยีเหล่านี้ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดปัญหาระหว่างการทำงาน และช่วยให้ผู้ประกอบการสามารถวางแผนการดูแลรักษารถได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในด้านสมรรถนะการทำงาน XCMG XE230C สามารถรองรับอุปกรณ์เสริมได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นบุ้งกี่หลายขนาดหัวเจาะหัวคีบหรืออุปกรณ์พิเศษอื่นๆทำให้รถหนึ่งคันสามารถทำงานได้หลายรูปแบบ เพิ่มความคุ้มค่าในการลงทุนสำหรับผู้รับเหมาที่ต้องการความยืดหยุ่นในการทำงาน รถรุ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์อย่างมาก ระบบช่วงล่างและแทร็กถูกออกแบบมาให้ทนทานต่อการใช้งานในพื้นที่ขรุขระ ไม่ว่าจะเป็นไซต์งานก่อสร้างถนนลูกรัง หรือพื้นที่โคลนรถสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างมั่นคง ลดแรงสั่นสะเทือนและเพิ่มความเสถียรขณะทำงานหนัก ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อความแม่นยำและความปลอดภัยในการทำงาน อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจคือการดูแลรักษาที่ง่ายขึ้น ชิ้นส่วนสำคัญถูกออกแบบให้เข้าถึงได้สะดวก ช่วยลดเวลาในการตรวจเช็คและซ่อมบำรุง อะไหล่ของ XCMG มีความพร้อมในตลาดมากขึ้นทำให้ผู้ใช้งานไม่ต้องกังวลเรื่องการหยุดงานนานๆ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในธุรกิจก่อสร้างที่เวลาเท่ากับต้นทุน สำหรับตลาดประเทศไทยรถขุดขนาด 23 ตันอย่าง XCMG XE230C ถือว่าเหมาะสมอย่างยิ่งสามารถใช้งานได้ทั้งในโครงการก่อสร้างภาครัฐและเอกชน ไม่ว่าจะเป็นงานถนนงานเขื่อนงานอาคารสูงหรือโครงการโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ ความสมดุลระหว่างพลังประสิทธิภาพและต้นทุนทำให้รุ่นนี้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้รับเหมาทุกระดับ ในมุมมองของช่อง RipX เรามองว่า XCMG XE230C ปี 2026 เป็นรถขุดที่พัฒนาออกมาได้ตรงจุด เน้นการใช้งานจริงเป็นหลักไม่ได้เน้นเพียงแค่ตัวเลขสเปคแต่ให้ความสำคัญกับประสบการณ์ของผู้ใช้งาน ความทนทานและความคุ้มค่าในระยะยาวหากคุณกำลังมองหารถขุดที่สามารถทำงานหนักได้จริง ดูแลง่ายและมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยรุ่นนี้ถือเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม สุดท้ายนี้หากคุณชอบรีวิวแนวลึกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Drive X เพื่อไม่พลาดรีวิวรถเครื่องจักรและเทคโนโลยียานยนต์ใหม่ๆจากทั่วโลกเราจะยังคงนำข้อมูลที่เข้าใจง่าย ใช้งานได้จริงและตรงไปตรงมามาให้คุณอย่างต่อเนื่องแล้วพบกันในคลิปถัดไปครับ